Would you be the preacher? Would you be my? Was the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit.
สวัสดีครับ ผม GTMer วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรมปั๊มหัวใจของเกม cookierun นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหัวใจใน cookierun ของผมกันก่อนนะครับ เครดิตของโปรแกรมนะครับ กลุ่มปั้มใจcookierun คาเฟ่18บวกนะครับ รูทนะครับมันขึ้นแบบนี้นะฮะมาดูหัวใจใน cookierun ก่อนนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ ว่ามันสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้จริงไหมนะครับ และต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ สังเกตหัวใจกับกล่องของขวัญไว้นะครับ โอเค เราก็ออกไปนะครับ หลังจากนั้นเข้าโปรแกรมนี่นะครับ โปรแกรมปั้มใจของ CKR Cafe นะครับ กดเข้าไป ตรงช่องนี้นะครับ มันจะให้เราใส่โค้ดปั้มใจนะครับ โค้ดปั้มใจของแต่ ID มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถามว่าโค้ดปั้มใจหาได้จากไหน ก็สามารถใครสนใจปั๊มหัวใจนะครับ ติดต่อทาง Facebook ของผมได้เลยครับ ผมรับหาโค้ดปั้มใจ ID ละ50 ทรูมันนี่นะครับ รวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับโอเค ของ ID ของผมผมก็ได้หาตั้งไว้แล้วนะครับ ก็โค้ดสามารถใช้ได้1โค้ดต่อ1 ID นะครับ เพราะมันจะต้องดักโค้ดการเชิญเพื่อนนะครับ โอเค ก๊อปโค้ดมานะครับ ก๊อปโค้ดที่หามานะครับ ใส่ลงไปกด start นะครับ รอนะครับ กดไปนะครับ complete แปลว่าได้นะครับ สีเขียวๆแปลว่าได้นะครับ สีแดงก็ fail นะครับ มันจะได้ประมาณ 58-61 ดวงนะครับ แล้วแต่วันนะครับ ปั๊มได้ทุกวันครับ มันแบบว่าปั๊มวันนี้แล้วก็รอไปอีก 24 ชั่วโมงก็จะปั๊มได้อีกนะครับ ปั๊ม1ครั้งเนี่ยมันจะได้คะแนนของขวัญให้ไปเปิดกล่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวปั๊มรอไปนะครับ จนกว่าจะถึง 60 นะครับ สนใจหาโค้ดปั้มใจนะครับสำหรับคนที่หมดหัวใจเล่นแล้วนะครับ ก็ติดต่อ Facebook โกทีธีรพัฒน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนแอปตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่มีโค้ดแล้วนะครับ หรือยังไม่มีโค้ดนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปกับลิงก์เฟซไว้ให้นะ ขอให้ติดต่อกันมานะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อโค้ดนะครับ เพราะว่าโค้ดเนี่ย มันจะใช้ได้1 ID ต่อ1โค้ดนะครับ แล้วก็หัวใจเนี่ยมัน ขั้นตอนการตั้งค่านะครับ ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับการหาหัวใจ โอเคนะครับ 61 ดวงแล้วมันจะ fail ตลอดนะครับ ก็กด stop ไปครับ เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ cookierun นะ จาก 244 ดวงจะเป็นกี่ดวงนะครับ กด refresh เนี่ยนะครับ กดซื้อ สงสัยต้องรีนะครับ แป๊บนะครับ จะได้ยืนยันว่าใช้ได้จริง อันนี้เป็นเกมเวอร์ชั่น 4.2 นะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าหัวใจนะครับ จะเพิ่มมาเป็น 305 ดวงจาก 244 ดวงนะครับ ก็จะปั๊มได้วันละ 61 ดวงนะครับ ก็มีหัวใจใช้ตลอดนะครับ จะได้กล่องของขวัญด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ